ทุกคนคือขับรถมาแล้วนะคะเห็นรถเข็นขายผลไม้นะคะแล้วก็อยากกินทุกคนเดี๋ยวแวะซื้อสักหน่อยกันนะคะ โอ้ยเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก สับปะรด
อันนี้เป็นแก้วแต่มันไม่แก่มาได้ตัวเหรอ แต่จะเอาไหนก็ได้ นี่ค่ะ ปกติ
พอมาดูพ่อมาถ่ายใกล้ๆหน่อยแล้วขอรีวิวหน่อย
เอาค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวปากพ่อมาดูนี่ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเร็วๆว่าน่ากินขนาดไหนนี่ อันนี้ปกติมาจอดที่นี่ประจำเหรอ
ขายค่ะเพราะว่าบ้าน
เปิดมาอยู่นี่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อมาเช่าอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อุ้ยทุกคนปกตินี่คือไม่เห็นนะแต่เนี่ยวันนี้ขับรถผ่านแล้วเห็นคือแบบ ปกติแถวนี้จะไม่ค่อยมีรถเข็น ผลไม้แบบนี้เนาะพ่อเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นลูกท้อ
ครับ
เฮ้ยลูกพลับเรียกผิดนี่ลูกพลับทุกคน แล้วก็แตงโมฝรั่งอะไรเนี่ยเขาเรียก
บ๊วย
ฝรั่งแช่บ๊วย
ฝรั่งแช่บ๊วยพ่อมาดูใกล้ๆสินี่สับปะรด
ใกล้เกินไปเดี๋ยวมันจะเห็นรูขุมขน
มาเร็วๆบอกให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็อันนี้จะเป็น ฝรั่งดอง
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 ใช่มะม่วงทุกคน แล้วดูพริกเขาพ่อดูใกล้ๆ พริกก็มีสองอย่างเลยอันนี้พริกอะไรคะ
อันนี้พริกเกลือธรรมดาค่ะ
พริกเกลือธรรมดาอันนี้เป็น
เกลือบ๊วย
พริกบวยแช่บวยเออ
แล้วก็จะมีเป็นน้ำพริกแบบกะปิด้วยกะปิหวาน
ใช่
โอ้ทุกคน อันนี้คือจะแบบที่เขา
อันนี้จะเป็นกล่องละ 40นะคะ
ผ่าไว้เรียบร้อย ฝรั่งก็โอ้โหพ่อได้อะไรมาเต็มลำรถเนี่ยพ่อ
ของเก่าน้ำท่วมเขาให้มา
ท่านผู้ชมนี่คือจะบอกว่าเราสองคนตายายนะคะไปทำธุระนะคะเสร็จแล้วนะคะเห็นกองขยะนะคะกองอยู่นะคะทุกคนคุณแม่ก็เลยถามเขานะคะว่าอันเนี้ยขอได้ไหมนะคะ สรุปแล้วนะคะเขาก็ให้มาค่ะทุกคนเต็มลำรถเลยนี่
เดี๋ยวกลับไปเอาอีกลำ
ขยะขายได้ สักร้อยกว่าก็ยังดีนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
มีเงินเข้าบ้านนะคะในช่วงที่วิกฤตน้ำท่วมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปบ้านนะคะ แล้วยังเหลืออีกลำรถหนึ่งไม่ใช่เหรอพ่อ
สักครึ่งลำ
เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเอาอีกนะคะแต่ว่าอันนี้คือเราเอากลับไปที่บ้านก่อนทุกคนไป
ไป
อันนี้เราแวะกินข้าวนะทุกคนเนี่ยเราแวะกินข้าวขาหมู ไป
เอา
พ่อรถสตาร์ทไม่ติดแล้วเราจะหนูจะนั่งตรงไหนเนี่ย อ๋อนั่งนี่ อ๋อ ทุกคนไปอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะคะ ของเก่าเต็มลำรถเลย นี่นะคะทุกคนพอมาถึงเสร็จนะคะเราก็ต้องเอามากองไว้ก่อนนะคะ กองไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อย มา ตากแดดนะคะ เพราะว่ามันเปียกนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะไปเอาอีกนะคะ หลังจากเอาของเก่านะคะไปไว้ที่บ้านแล้วนะคะตอนนี้เราสองคนตายายก็กำลัง จะขับรถไป เทศบาลค่ะ อันนี้คือถนนนะคะที่จะไป เทศบาลนะคะเมืองง่าจังหวัดลำพูนนะคะทุกคน ถึงแล้ว สำนักงานเทศบาลเมืองง่า จังหวัดลำพูนค่ะ ท่านผู้ชมดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ ดูสิ ดอกอะไรอ่ะพ่อเขาเรียกดอกดาวเรืองอ่ะ
อืม
จอดซองพ่อจอดซองค่ะ
นั่นมันซองรถใหญ่
อ๋อโอเคอ่ะ
เอาเอกสารเข้ามา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ หลังจากที่เราสองคนตายายนะคะเอาของเก่านะคะไปเก็บที่บ้านแล้วนะคะเราก็ได้ออกมานะคะที่สำนักงานเทศบาล เมืองง่าจังหวัดลำพูนนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเอกสารนะคะเกี่ยวกับอะไรพ่อ
เกษตรครับ
นะคะวันนี้เราจะทำมาทำเอกสารนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเนาะ
ขึ้นทะเบียนทิ้งไว้ครับ
ที่ได้รับความเสียหายนะคะทุกคนซึ่งก็มีคนเลี้ยงวัวนะคะที่เขาอยู่แถวแถวบ้านอ่ะทุกคนเขาก็มาแนะนำเราเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะเขาบอกว่าเราก็ไปลงทะเบียนเอาไว้นะคะถึงเราจะได้ไม่ได้ก็ไปลงทะเบียนเอาไว้ก่อนนะคะ จริงๆมันก็คงยากแหละทุกคนเพราะว่าเราเช่าที่เขาเนาะมันไม่ใช่ที่ของตัวเองใช่ไหมพ่อ
ครับ
แต่เราก็คือลงทะเบียนเอาไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
นะคะเผื่อเขามีมาตรการอะไรที่มันเยียวยาอะไรเงี้ยทุกคน
ใช่ครับจะได้เอาเงินส่วนนั้นไปขุดดินแล้วก็ทำต่อครับ
เนาะ ใช่เราอาจจะได้เงินมานะคะอาจจะ1,000 2,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเราก็จะได้เอามาต่อยอดในการจ้างแมคโครมาเพื่อขุดดินเพื่อให้มันสูงขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเราสองคนตายายไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนค่ะทุกคนนะคะประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะมันสอนให้เรานะคะเติบโตนะคะสอนให้เราแข็งแกร่งแล้วก็อดทนค่ะทุกคน โอเคอันนี้ก็คือจะเป็น
รูปถ่าย
เอกสารนะคะต่างๆเนาะสัญญาเช่าที่นะคะแล้วก็เกี่ยวกับรูปถ่ายนะคะตอนน้ำท่วมนะคะทุกคน <laughs> ดู ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ชีวิตนะคะ ทุกคนมันต้อง ดำเนินต่อไปค่ะนะเราเกิดมาบนโลกมนุษย์แล้วนะคะก็ใช้มันซะไปคนไป ทางไหนเดินทางนี้
แล้วแม่ไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ไปทางนู้นดีกว่าไป
ทางไหน
คือบอกตรงๆนะคะ ทุกคนว่าเราสองคนตายายไม่เคยมานะทุกคน เนี่ยครั้งแรกเลยนะ ที่มาเกี่ยวกับพวกเนี้ย โอ้ถนน ทางขึ้นเขาพ่อนี่ทางขึ้นคนพิการหรือเปล่า <laughs> เดี่ยงพอดีแล้วขึ้นไปโอ้โหขาปวดขา โอเคนะคะทุกคนคุณแม่ถ่ายแค่นี้นะเพราะว่าสถานที่ราชการเขาห้ามถ่ายนะคะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปทำธุระก่อนค่ะ โอ้โห ทำไมอ่ะพ่อ ทำไมอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมรีบกลับล่ะ
ไปเทศบาลเก่าพูด
อ้าว
อันนี้เทศบาลใหม่
อ๋อทำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้คนละที่
อ๋อโอเค ไปทุกคนไปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่นี่เขา เป็นเทศบาลใหม่ ไปเทศบาลเก่า ท่านผู้ชมที่รักที่เคารพทุกๆท่านนะคะ ก็เรียนรู้กับชีวิตโลกของความเป็นจริงไปกับเราสองคนตายายเด้อนะคะ เราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะคะทุกคน นะคะ ไม่มี stand-in ค่ะนะคะ เราจะได้ เรียนรู้แล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนในโลกใบนี้นะคะ มาพ่อเอกสารหนูถือเอง ไปกันเลย
ไปเทศบาลเก่า
ออกทางนี้ได้เหรอ
เดี๋ยวคิดก่อนเทศบาลเก่าอยู่ไหนเดี๋ยวคิดก่อน บางทีก็งงๆลืมๆเหมือนกันนะ
เราไม่ได้มาไงทุกคน ไม่เคยมาเลยนะตั้งแต่ปลูกผักปลูกอะไรก็ต้องมาเรียนรู้ตรงนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ
ใช่ครับไม่เคยครับ
ใช่
เขาแนะนำมาแล้วมีประกาศเสียงตามสายหมู่บ้านด้วย
นี่เหรอพ่อที่เขาเรียกเทศบาลเก่า
ใช่ครับ เทศบาลเก่า
โอ้ ไปทุกคน หนูก็นึกว่าสถานีดับเพลิงอะ
ก็กลายเป็นอันนี้ไง
เหรอ
ดับเพลิงไปแล้วไง
อ๋อ ท่านผู้ชมมีอาหารแจกด้วยอ่ะดูดิข้างในอ่ะ น้องหมาน่ารัก อ้วนมากเลย น้องหมามานี่มา น้องหมา มานี่เร็วเดินมาเร็วรถ มาเร็ว ท่านผู้ชมประชาชนเดือดร้อนนะคะที่ น้ำท่วมนะคะก็ มานะคะที่เทศบาลนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคนด้านในนี่คือจะมีของบริจาคนะคะพวกน้ำพวกข้าวพวกอาหารแห้งพวกเนี้ยค่ะเยอะเลย นะคะ FC ท่านไหนนะคะขอประชาสัมพันธ์นะคะมี FC ท่านไหนนะคะที่อยากจะให้คุณแม่นะคะแบบว่า ซื้อของมานะคะพวกน้ำพวกอาหารแห้งนะคะก็ทักมาได้นะคะทุกคน นะคะ @77FGRR นะคะ คุณแม่ก็จะ ซื้อนะคะ มาแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันเนาะเพื่อนมนุษย์เนาะ อันนี้เดี๋ยวคุณแม่กลับไปนะคะทุกคนเดี๋ยวจะหา ของเก่านะคะไปขายนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะซื้อเนาะเมื่อกี้คุยกับคุณพ่อแล้วว่าเดี๋ยวจะซื้อพวก อะไรพวกเนี้ยนะคะมา ร่วมบริจาคด้วยค่ะนะคะเรามีโอกาสได้ช่วยเพื่อนเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะสักนิดสักหน่อยก็ยังดีทุกคนเนาะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกค่ะ ส่วนคุณพ่อนะคะก็ยังอยู่ด้านในนะคะยังดำเนินการเรื่องเอกสารอยู่ค่ะ น้องหมาก็ เดินไปเดินมานะคะดูดิ เห็นไหมคะทุกคนเขามาเอาน้ำมาเอาอะไร คือจะบอกว่าปีนี้นะคะเป็นปีที่น้ำท่วมเยอะมากเลยค่ะทุกคน เดือดร้อนกันไปทุกหย่อมหญ้านะคะ ฉี่ใส่รถอีกเอา <laughs> อะไรอ่ะลูกไปฉี่ใส่รถเขาทำไม เนี่ยชาวบ้านเขามาเอากระสอบนะคะ ไปใส่ทรายทุกคนมันจะมีกองทรายอยู่ตรงนู้นนะคะที่เขากองไว้ชาวบ้านเขาก็มาบางคนก็มาเอาน้ำเอาอะไรบางคนก็มาเอาอาหารที่บริจาคเนาะบางคนก็มาเอากระสอบนะคะไปใส่ทรายนะคะ น้องหมา น้องหมา ยังไงลูก สุดหล่อ <laughs> คนเยอะเหรอลูก โอ้คนเยอะ คุณพ่อยังไม่ออกมานะคะทุกคน เห็นไหมเขามาเอาน้ำเอาอะไร ย้ำนะคะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่อยากจะให้คุณแม่นะคะซื้อน้ำซื้ออะไรมานะคะบริจาคก็สามารถแอดไลน์ได้นะคะ @77FGRR นะคะช่วงนี้สถานการณ์น้ำท่วมนะคะทางภาคเหนือนะคะถือว่าวิกฤตมากๆเลยนะคะทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์รวมนะคะ เกี่ยวกับอุทกภัยนะคะทุกคนที่ประชาชนนะคะถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือนะคะก็จะมาตรงนี้เลยทุกคนก็คือเทศบาลสำนักเทศบาลตำบลเหมืองง่านะคะเป็นเทศบาลเก่านะทุกคนที่คุณแม่ไปเมื่อกี้เป็นเทศบาลใหม่นะคะ มีรถเข้าออกตลอดเวลา นี่อย่างลูกฮะ
มันลึก
เออ
มันห้อมตั้งมันจืดมันลึกอะ
เออบัลลึกเหรอมันชื่อบัลลึกนะ
แต่มันจืดมันแพนด้า
เอาแพนด้าโอ้แพนด้าพันธุ์อะไร
พอไกลๆพอไกลๆเรื่องมา
อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะพี่
พี่บูเทอรี่ใส่ผสม
โอ้พิทบูโอ้โห
มันสัวเข้า
แต่อย่าว่าอะไรเดี๋ยวก็อย่าให้มันโกรธแล้วกันนะ
นี่มันตึงหมดนี่
อ๋อไปลูกไปไปเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวหมาตัวอื่นจะมาแล้วเนี่ยไปลูกไป ไปแล้ว เออทุกคน มันเมื่อกี้เขามาแบบว่าจะเอามันไปนะคะเพราะว่ามันมีหมานะคะจรมาเข้ามาด้านในนะคะเดี๋ยวจะทะเลาะกันนะทุกคนเนาะ เมื่อกี้เขาจะขึ้นรถคุณแม่ด้วยอ่ะเออ ทำไม บัลลึกเหรอชื่อบัลลึกเหรอแพนด้า แพนด้า เออ แพนด้าแพนด้า พันธุ์พิทบูผสมนะทุกคน แต่หน้าตาเขาเหมือนแพนด้า นี่ถ้าเจออัตรานี่คือโอ้โหเข้ากันดีดีนะทุกคน ไปโน่นละ <laughs> ไปนอนใต้ท้องรถละ อ่ะเรียบร้อยหรือยังจ้า
เรียบร้อยแล้วขึ้นทะเบียนไปเฉย
เป็นยังไง เออ
เราไม่ได้เยียวยาเหมือนคนอื่นหรอกเพราะว่าเรา
เราเป็นผู้เช่า
ไม่ใช่มัน เราเป็นรายใหม่ไง
อ๋อเราไม่เคยลงทะเบียน
เราไม่เคยลงทะเบียนเรา ไม่เคยทำใบเกษตร
อืม
เราก็เป็น บุคคลเสริมอ่ะ
อืม <laughs> เป็นประชาอะไรนะ
พลเมืองชั
ชั้นเส้ริม
นบ๊วยอะครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็มาทำตามให้มันถูกต้องเนาะ
เก็บไว้
อืมนี่นะคะทุกคนสรุปแล้วละคุณพ่อก็ทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยไป เดี๋ยวเรามาอีกทีนึงนะคะทุกคนเราก็จะเอา ซื้ออะไรมาร่วมบริจาคนะคะอาจจะเป็นน้ำเป็นอะไรเนาะทุกคน สักแพ็ค2แพ็ค3แพ็คก็ยังดีทุกคน ได้มีโอกาสช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ไป เดี๋ยวเราก็จะไปเอาของเก่าที่เหลือต่อค่ะ อะไรอีกอะพ่อสตาร์ทไม่ติดอะ ชิป รถทำงานทุกคน เพราะคนมาเอาของเยอะเนาะมาเอาถุงทรายเนาะ
มาทางโน้นไง
เออ
น้ำมาทางโน้นละ
ใช่ ใช่ เขามาเตรียมไว้ใช่ไหม
ต้องเตรียมสิ
เออ เดี๋ยวแวะกินผลไม้ก่อนค่ะ เนี่ย มีรถเข็นขายผลไม้ตรงนี้ทุกคน ทุกคนคือขับรถมาแล้วนะคะเห็นรถเข็นขายผลไม้นะคะแล้วก็อยากกินทุกคนเดี๋ยวแวะซื้อสักหน่อยกันนะคะ โอ้ยเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
นะคะ อันนี้เป็นแก้วแต่มันไม่แก่เวลาตัวเนาะ แต่จะเอาไหนก็ได้ นี่ค่ะ จะปีก็ได้ อะไรก็
พอมาดูพ่อมาถ่ายใกล้ๆหน่อยเร็วๆขอรีวิวหน่อย
ต้องการค่ะ
จะปากเข้ามานี่ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเร็วๆว่าน่ากินขนาดไหน อันนี้ปกติมาจอดที่นี่ประจำ
ขายค่ะเพราะว่าบ้าน
เปิดมาอยู่นี่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อมาเช่าอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อุ้ยทุกคนปกตินี่คือไม่เห็นนะแต่เนี่ยวันนี้ขับรถผ่านแล้วเห็นคือแบบ ปกติแถวนี้จะไม่ค่อยมีรถเข็น ผลไม้แบบนี้เนาะพ่อเนาะ เออ อันนี้ก็คือจะเป็นลูกท้อ
ครับ
เฮ้ยลูกพลับเรียกผิดนี่ลูกพลับทุกคน แล้วก็แตงโมฝรั่งอะไรเนี่ยเขาเรียก
บ๊วย
ฝรั่งแช่บ๊วย
ฝรั่งแช่บ๊วยพ่อมาดูใกล้ๆสินี่สับปะรด
ใกล้เกินไปเดี๋ยวมันจะเห็นรูขุมขน
มาเร็วๆบอกให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็อันนี้จะเป็น ฝรั่งดอง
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 ใช่มะม่วงทุกคน แล้วดูพริกเขาดูใกล้ๆ พริกก็มีสองอย่างเลยอันนี้พริกอะไรคะ
อันนี้พริกเกลือธรรมดาค่ะ
พริกเกลือธรรมดาอันนี้เป็น
เกลือบ๊วย
พริกบวยแช่บวยเอฟ
แล้วก็จะมีเป็นน้ำพริกแบบกะปิด้วยกะปิหวาน
ใช่
โอ้ทุกคน อันนี้คือจะแบบที่เขา
อันนี้จะเป็นกล่องละ 40นะคะ
ผ่าไว้เรียบร้อย ฝรั่งก็มีนะทุกคน ฝรั่งดองกับฝรั่งไม่ดอง
เกี๊ยวพริกเกลือ2ถุงนะคะ
ใช่ค่ะ อยากกินทุกคน เปรี้ยวค่ะทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
40 บาทค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ รีวิวให้ทุกคนดูก่อน อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะ ชิมให้ดูก่อน
ขมิ้นแก้วกับแก้วขมิ้นนั้นเดียวกันไหม
อันเดียวกันค่ะ หาเรื่องเหรอคะ เดี๋ยวนี้ถามให้ตลกเหรอคะ กินให้ทุกคนดูก่อน ให้ทุกคนแบบน้ำลายไหลตาม งอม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  เชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วต้องน้ำลายไหลแน่นอน อร่อย
ไป
เหรอ อีกอันนึง
อะไรดีคะ
ลูกค้าเขาเยอะแล้วกัน
มะม่วงหรือฝรั่ง
อ๋อฝรั่ง บอกว่าถ้ามาขายที่นี่ได้ขายดีนะวะเนาะ เพราะว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีขายแบบนี้ไง จะไปหากินทีก็ต้องไปตลาดหนองดอกอะ ดูนะทุกคนนะ สับปะรด จิ้มพริกเกลือ ก็ ไปกลับบ้านกัน ได้แล้ว
จะไปส่งของด้วยนะ
ได้ของกินแล้วก็ทุกคนเอ้ยบ้านคุณแม่มันอยู่ข้างอยู่มันนอกอ่ะทุกคนคือรอบนอกอ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรกินแบบเนี้ยทุกคน ไป เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านนะคะเราจะไปเอาของเก่าก่อนนะคะ เพราะว่ามันเหลืออีกรอบนึงใช่ไหมพ่อ
ครับ
จอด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 
อะไรยัง
ท่านผู้ชมมันมีของเก่ากองอยู่นี่
โอ้นั่นนั่นมันมีในกระสอบนี่นะ
โอ้พอดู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 ท่านผู้ชมขับเราขับรถมาเรื่อยๆเราเจอ ขายได้ไหมพ่อ
ต้องไปใส่เอา
ฮะนี่มันกระสอบนี้มันเป็นสังกะสี หนูเห็นอยู่
ไม่ใช่
มันก็
เกือบ
อ๋อเกือบเหรอ
เกือกเอาอะ
โอ้ท่านผู้ชมนึกว่าของเก่าอ่ะ
เจ้าเกือกอะเกือกทั้งนั้นอ่ะเกือกจมน้ำอ่ะ
เออ <laughs> เนี่ยนะคะทุกคนของเก่าที่เราไปเอานะคะก็เอามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยขับรถมาเรื่อยๆคุณแม่เห็นเขา เอาขยะมาทิ้งก็คิดว่ามันน่าจะได้ขายก็เลยให้คุณพ่อจอดนะคะสรุปแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นเกือกจมน้ำครับ
อ๋อเป็นรองเท้าจมน้ำขายไม่ได้นะคะ ถ้าขายได้ก็จะเอาไปคัดแยกค่ะทุกคน